เอาละครับ สวัสดีครับท่านท่านผู้ชมที่นี่และท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านและที่ชมทางอินเทอร์เน็ตนะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เราได้มีโอกาสพบกันและก็ถ่ายทอดศิลปะการแสดงสู่ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับซึ่งการถ่ายทอดครั้งนี้ก็เช่นเดิมครับเราถ่ายทอดจากวัดหลวงตาบัวญาณสัมปันโนตำบลสิงห์อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีวันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยการแสดงในครั้งนี้เป็นการแสดงเพื่อสืบทอดส่งเสริมการดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีนะฮะภายใต้โครงการที่เราเอ่อคิดกันขึ้นมาเพื่อเชิดชูพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะพระบรมราชินีนาถและ พระบรมโอรสาธิราชนะครับซึ่งท่านมีพระชนมายุ แปดสิบห้า พรรษา แปดสิบ พรรษาและ หกสิบ พรรษาตามลำดับซึ่งถือว่าเป็นปีมหามงคลยิ่งที่เราได้มีโอกาสนำเสนอสิ่งดีๆเหล่านี้แล้วก็ถือถือโอกาสเป็นเวทีหนึ่งที่ถ่ายทอดวัฒนธรรมจากรุ่นคนรุ่นเก่าสู่คนรุ่นใหม่นะครับเพื่อวัฒนธรรมประเพณีดีๆของไทยเราจะได้ไม่สูญหายนะครับโดยในวันนี้เราจะมีการแสดงสองคณะด้วยกันคณะแรกเป็นคณะพิณประยุกต์นะครับจากคณะใบไผ่นะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ รู้สึกจะอยู่ที่ประจำที่บ้านท่าว้าตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งมีหัวหน้าคณะก็คือคุณเสรีนามวิชัยนะฮะ ซึ่งคุณเสรีบอกว่าสามารถติดต่อติดใจนะฮะติดใจคณะนี้สามารถติดต่อไปแสดงได้ทั่วราชอาณาจักรเหมือนกันนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด แปด เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ นะครับและการแสดงอีกชุดหนึ่งหรืออีกคณะหนึ่งนั้นนะครับเป็นการแสดงที่ ทางทางชุมชนตำบลสิงห์อำเภอไทรโยคนะครับได้นำมานะครับโดยท่านประธานวัฒนธรรมอำเภอไทรโยคก็คืออาจารย์บุญชูทองปราดนะครับซึ่งอยู่นั่งนั่งอยู่ข้างๆผมตรงนี้นะครับท่านเป็นผู้นำมาสามารถติดต่อทางการแสดงชุดนี้ได้จาก ท่านอาจารย์บุญชูที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง เก้า หก ห้า สี่ หก หรือติดต่อโดยตรงที่องค์การบริหารส่วนตำบลสิงห์ก็ได้นะครับเป็นการแสดงร้องเพลงเขมรไทรโยคนะครับโดยมีเครื่องดนตรีประกอบผสมผสานระหว่างอังกะรุงนะครับเครื่องสายและระนาดนะครับเป็นการแสดงที่ ชาวชุมชนตำบลสิงห์ได้จัดทำมา เพื่อใช้การแสดงและก็แสดงทั่วไปนะครับก็ เชิญ ติดต่อได้นะครับเราสามารถที่จะไปแสดงได้ทุกที่นะครับ
บรรยายความ ตามไทย เอ่ยเสด็จ ญาติ ยังใส ประ บาท เอ่ยพนา สอนมา น้อง เจ้า ไม่ ที่ชายชนเขาจะ เอ่ยเป็นโรคทาน น้ำพุพุ่งสา ไหลมาชาชา อากาศมันไหล จอกโคร จอกโครมมันดังจอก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 โครมโครม น้ำใส ไหลจนดู เอ่ย มัสยา เกี่ยว ไหล มา เอ่ยก็ เห็นชม น้อง เจ้า ไม่ เคย
ก็ เห็นน้องๆมีความสุขก็ ดีใจด้วยเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเป็นที่เราเอ่อ คือคือถ้าย้อนไปเนี่ยผมเองก็จำในในวัยเด็กได้แล้วก็ สิ่งเหล่านั้นอ่ะมันก็จะฝังในตัวเราโดยโดยไม่รู้ตัวครั้งหนึ่งผมไปรับราชการนะครับแล้วก็มีกิจกรรมการแสดงหน้าเวที ปรากฏว่าถูกเรียกเข้าไปแสดงผมไม่รู้จะแสดงอะไร แต่โดยสายเลือดของศิลปินเราลูกเมืองกาญจน์มีศิลปินในตัวเหมือนกันร้องลำตัดฮะ ปรากฏว่า ท่านผู้อำนวยการเห็นดีเห็นงามเอามาทำหน้าที่เป็นพิธีกรวิทยากร ทีนี้เดินทางทั่วประเทศเลย จากลำตัดครั้งนั้นครั้งเดียวเพราะฉะนั้นบางทีสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราไม่นึกว่าเรามันจะอยู่ในสายเลือดเราเนี่ยการหล่อหลอมในวันนี้การเข้าค่ายในวันนี้คือการหล่อหลอมประสบการณ์ที่ดีของเรานะฮะก็ขอให้ค่ำคืนนี้เรามีความสุขกันนะครับกรอบรูปวิทยาศาสตร์ก็ขอให้สวยงาม เอาไปฝากคนที่บ้านได้นะนะฮะแล้วก็พรุ่งนี้พบกันตอนเช้าตอนเช้ารู้สึกไปเข้าเข้าในวัดครับก็ตั้งใจทำบุญนะครับเอ่อช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษาเราก็มีโอกาสได้ทำบุญนะฮะ เพราะว่าเอ่อวัดเนี่ย มาวัดที่นี่หลายครั้งแล้วรู้ไหมว่าศาสนาพุทธในบ้านเราเนี่ย มาจากอะไรเถรวาทหรือว่ามหานิกาย เถรวาท อ่าเถรวาทนะฮะแล้วเถรวาทก็จะมีแบ่งเป็นนิกายสองนิกายก็คือ พระทางสายมหานิกายกับสาย ธรรมยุตนะครับวัดป่าหลวงตาบัวเป็นสาย ธรรมยุตนะฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเมื่อพูดถึงเจ้าคณะ อำเภอก็คือพระราชพระพระวิสุทธิสารเถระนะครับเจ้าหลวงพ่อของเราเนี่ยนะฮะท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะอำเภอสายธรรมยุตนะฮะ สายธรรมยุตนะครับก็ บอกบอกเอาไว้บางทีพวกนี้อาจจะมีคำถามแล้วมีรางวัลรู้สึกมีนักล่ารางวัลมาหลายครั้ง มาซ้ำเนี่ย โอ้โหจำไม่ไม่ได้เลยนะครั้งนี้อาจจะได้ก็ได้นะหรือว่าพรุ่งนี้สละสิทธิ์ แล้วสละสิทธิ์ใช่ไหมพรุ่งนี้ไม่เอานะ ไม่เอาละเบื่อแล้วมาแต่ละครั้งไม่ได้สักที <laughs> ครับก็สนุกสนานขอให้คืนนี้พักผ่อนกันเต็มที่นะครับ ครับสวัสดีครับ